สวัสดีครับพี่น้อง ก็กลับบ้านกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนครับผม ก็กลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนครับกับเปลี่ยนไปหลายครับพี่น้อง มองปลาขี่ปลาเหี่ยวพี่น้องกับ โอ้ เปลี่ยนแปลงไปหลายครับผม ตั้งแต่สมัยเด็กน้อย ขึ้นไปกรุงเทพก็อายุสิบหก สิบเจ็ดปีพี่น้อง กลับมาอายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ไปอยู่กรุงเทพ ตั้งแต่ปีสี่หกพี่น้อง กลับมาบ่ได้อิหยัง กลับมามีแต่เสื้อผ้า บ่ได้เงินได้ทองเลยพี่น้องเอ้ย จักสิไปเฮ็ดหยังเนาะ กรุงเทพ ไปบ่ได้อิหยังพี่น้อง ไปหาครอบครัวไปสร้างครอบครัวก็โอ้ยเนาะบ่เป็นตาสิแตก ลำบากไปหยังตั้งแต่อายุสิบหกปี เฮ็ดงานอยู่ บ้านเกิดเมืองนอนเฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปสิบ่ดีกว่าบ่ ไปบ่ได้อิหยังกลับมา คนอื่นเขาไปได้เงินได้ทองกลับมาเจ้าของหยังบ่ได้อิหยังกลับมาเลยพี่น้องเอ้ย ว่าบุญวาสนาคนเฮามันต่างกันเนาะพี่น้อง คือจังลอตเตอรี่ล่ะพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่บางคนก็ซื้อแค่ใบสองใบก็ถูก บางคนก็ซื้อใบเดียวได้เป็นล้าน นี่แหละครับผม บุญวาสนามันต่างกันครับพี่น้อง ก็เข้าใจในชีวิตโชคชะตาเนาะบุญวาสนา เฮ็ดมาหน่อยเฮ็ดมาหลาย เฮ็ดมาหลายก็สิได้หลายเฮ็ดมาหน่อยก็ได้น้อยบ่เฮ็ดก็บ่ได้เลย นี่ครับผม ป่าอ้อยนี่ก็แซวเลยครับพี่น้อง บ้านเกิดเมืองนอน ป่าอ้อยป่าหยังก็หลาย กลับมาเด็กๆน้อยๆก็พากันใหญ่เมิดจำเด็กน้อยบ่ได้พี่น้อง นี่ก็เป็นไร่นาของพ่อใหญ่เวิร์น สมัยตะกี้ก็มาเลี้ยงงัวแถวนี้พี่น้อง สุดยอดเลยครับผม หม่องนี้ก็ยังคือเก่าอยู่ไข่อยู่ ต้นนี้ใหญ่ขึ้นพี่น้องตะกี้ยังน้อยๆ ครับผมบ้านเกิดเมืองนอนเฮา บ่ว่าสิไปไสมาไสก็ต้องกลับมาบ้านเกิดเมืองนอน ที่สำคัญก็คือเฮ็ดบ้านเกิดเมืองนอนไว้ ให้ดีที่สุดครับ ปลูกสร้างไว้ อิหยังไว้บ้านเกิดเมืองนอนเฮามีหยังมาเฮาก็กลับมา บ้านเกิดเฮาคือเก่า นี่ครับผม สู้ๆกันไปครับ ต่อจากนี้ไปก็สิสู้ๆแล้วครับพี่น้อง สร้างครอบครัว สร้างฐานะเจ้าของให้ดีขึ้น ค่อยจังว่ากันไหม เฮ็ดจั่งใดวาสนาเฮามาได้แค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ชาวนายุคใหม่ชาแนลได้เด้อครับเด้อ ก็ กลับมาอยู่บ้านแล้วครับพี่น้องตั้งหลักตั้งฐานใหม่ครับผม วางอนาคตใหม่ครับ ก็สิวางอนาคตให้ดีกว่าเก่า ที่ผ่านมาก็คือบทเรียนเนาะครับพี่น้อง อันใด เฮาเฮ็ดผิดพลาดไปจังไหน ก็เป็นบทเรียนของเฮา ครับผมท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมกด กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิ พาพี่น้องมา ยามหนูครับพี่น้องว่าสิหมานบ่หมานครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ